สวัสดีครับ อาเจียงChannel นะครับวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ นะฮะเห็นคนที่เยอะไหมครับ วันนี้ก็เป็น วันดีฤกษ์ดีนะครับทำพิธีการตัดงาช้างนะครับ พลายสักใบนะครับ นะก็เดี๋ยวเรา ไปชม พิธีกันนะครับ อันนี้เป็น พิธีก็คงจะ เรื่อง น่าจะเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> หมอช้างครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นการ วัด นะครับ วัดความยาวนะครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับสมควรตัดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ช่อง YouTube ก็กำลัง ถ่ายคลิปนะครับให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ พลายสักใบนะครับ ก็วัดก่อน ว่าจะตัดประมาณเท่าไหร่เสริมสวย ให้ดูสวยงามนะครับ ทำให้ ใช้ กิจวัตรประจำวันได้ดีนะฮะถ้ามันไขว้กันเกินไปนะครับการใช้ งวงต่างๆมันจะลำบากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับรวมพลช่อง YouTube นะครับ เยอะแยะเลยครับ ช่องไหนจะช่องไหนนะครับเลือกชมเลือกดูกันครับ ช่องเล็กช่องใหญ่มาหมดนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมสำคัญนะครับของชาวกุยอาเจียงเรานะครับ ก็ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับช้างนะครับก็ต้องมีการเซ่น นะครับเซ่นศาลประกำนะครับ เป็นวันศูนย์รวมนะครับ ของช่อง YouTube ด้วยนะครับวันนี้ฮะหลายๆช่องเลยครับ อ้าวช่องไหนต่อช่องไหนนะครับสวัสดีครับผม <laughs> นะดูฮะดูความ ยาวนะครับว่าจะตัดกี่เซนกี่เม็ดนะครับ ประมาณไหนประมาณไหน หมอช้างก็มา คอยกำกับดูแลด้วยนะครับ พอควานก็ วัดความยาวนะครับว่าจะยาวเท่าไหร่ ครับ พิธีสำคัญนะครับเป็นพิธีสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าเป็น เล่นๆนะครับทางพ่อควานแม่ควานก็จะใส่แต่งตัวชุดสีขาวนะครับชุดขาวนะครับ นะครับพ่อควานก็กำลังวัดนะครับแม่ควานอยู่นู่นนะครับแม่ควาน ชุดขาวนะครับ บริสุทธิ์นะครับชุดขาวเพื่อเป็นการ นะครับให้เกียรติ กับช้างด้วยนะครับช้างนี่เป็น สมาชิกในครอบครัวนะครับเราปฏิบัติเหมือนกับคนในครอบครัวนะครับ ทำอะไรก็ต้องมีพิธีกรรมนะครับหรือว่าเป็นพิธีกรรมมันเป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับตัดงาช้างเนี่ย นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็จะไปตัดเลยนะไม่ใช่นะครับพิธีกรรมต่างๆเยอะแยะ ตอนนี้ก็สังเกต ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับตอนนี้เราก็หามุมกล้องที่สวยงามเพื่อจะถ่ายให้ FC แม่ FC พ่อ FC ได้ชมกันนะฮะ นี่ ก็อย่างที่ว่าไปนะครับถือว่าเป็นพิธีกรรมมันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะฮะดูให้ดูบรรยากาศด้วย พี่น้องนะครับ ต่างๆนะครับก็มาเป็นสักขีพยานนะครับในการตัดงาน นะครับ ตอนนี้พิธีกรรมนะครับพิธีกรรมเริ่มแล้วนะครับโดยคุณพ่อบุญมาแสนดีนะครับหมอช้างนะครับ หมอช้าง ผมก็จะตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะ ความจำในโทรศัพท์มันเต็มครับ เป็นการ บอกเราตัดตรงนั้นตรงนี้ดีไหมตรงนี้ตรงบอกตรงนั้น
ตอนนี้ก็ตาก็เริ่มทำพิธีแล้วนะครับผม ตัดแล้วครับข้อความนะครับ
ตอนนี้ก็เสริมแล้วนะคะเสริมแล้ว
ก็ตัดให้มันสวยขึ้นกว่าเก่านะครับ
จะเป็น
โมงแล้ว นักเรียนสวัสดีทวดก่อนเร็วไปโรงเรียน เคารพธงชาติแล้วไปเลย พอแล้วพอแล้ว เขียวนายเขียว แป้งดองบีเองยอดไอเสียแป้งดองบี เองเลย
แต่เราก็งาแต่เรา